มันเรื่องอะไรกัน
เรื่องแพะไงครับ ไอ้ขี้ยาที่ผมชี้ให้จับคราวนั้นเป็นแพะอะครับ
ก็แล้วใครที่ยัดยาให้มัน จะส่งจดหมายบอกแกทำไมล่ะ
ต้องเป็นไอ้ดำแน่เลย ไอ้บ้านั้นมันจะแกล้งให้ผมเจ็บใจ มันต้องรู้ว่าผมเป็นสาย ผบมีทางช่วยเหลือไอ้ขี้ยาไหมครับ
อืม เรื่องนี้มันก็พิสูจน์กันยากนะ แค่จดหมายเขียนโดยนักโทษฉบับเดียว มันไม่อาจจะพิสูจน์ได้ว่าเขาถูกยัดยา แต่หลักฐานที่ตัวมันผูกมัดมากกว่า เรื่องนี้แกอาจจะต้องทำใจ
ใช
อีด่อก
อีกไม่นานก็เสร็จฉันอืม
ไม่มีทางอย่าเธอก็รู้ว่าฉันเป็นใคร
เธอรู้ได้ไงฮะ
ฉันต้องได้ก่อนฉันต้องได้ก่อนเธอแน่นอน
ทุเรศเสร็จฉันแน่
ไม่มีทางหรอก
เหี้ย คนอื่นเขามีปากไว้แดกข้าวเว้ย พวกมึงเนี่ยมีปากไว้พากอยู่นั่นเว้ยกูรำคาญ
ไอ้เหี้ย อ๋อญาติมึงเพิ่งมาส่งข่าวสิว่าเมียมึงอ่ะโดนลื่นไปอยู่กับผัวใหม่ตรงน้ำหน้าหน้าอย่างมึงกับใครเขาจะไปเอา มึงรู้หรือเปล่าในเนี้ยใครๆเขาก็รู้ว่ากูอ่ะเป็นใคร นางฟ้าใช่ไหมอีการหน้าอีเหี้ยมึงอ่ะส้มโอกูก็ไม่ได้แดกหรอกเว้ย
โอ้ยเสลดเป็ดที่เกิดมาผิดแป้น
แล้วมึงไหลศพหมาตอนมึงเอาขันตักน้ำราดส้วมอ่ะมึงเคยดูแปลนตัวเองเปล่ายะ ถึงกูเหี้ยกูก็เหี้ยแต่ปากเว้ยไม่เหี้ยทั้งหน้าทั้งตัวอย่างมึงหรอก มึงอยากรู้ไหมว่ามึงกับกูอ่ะใครเหี้ยกว่ากัน อย่างมึงอ่ะยี่สิบสามสิบปีก็เรียกเหี้ยมหาจันไรเว้ย นางฟ้าอย่างกูอ่ะสองสามปีก็เฉิดฉายไปแล้วอย่ะใช่ไหม
อืมอย่าไปสนใจมันเลยน่ารำคาญ
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเลยแดกข้าวไม่ลงเลย
จริงเปล่าวะ ที่เขาวัดความเหี้ยตรงจำนวนปีที่ติดอะ อย่างมึงอะจัดอยู่ในเหี้ยเพศไหน
โหพี่ผมอ่ะมันแค่ลักเล็กขโมยน้อยอย่างเงี้ยจัดอยู่ประเภทเหี้ยนิดๆแต่พี่อ่ะโดนต้องสามปีอ่ะจัดอยู่ประเภทเหี้ยหน่อยๆอืม ครูศิลป์อ่ะ ติดข้อหาอะไรนะ ขโมยของหลวงอ่ะเออใช่
ครูอะขโมยเครื่องดนตรีของโรงเรียนไปจำนำอ่ะ
น่าจะสิบปีครับครูอย่างเงี้ย
ร้อยปี แค่ร้อยปี แบบเนี้ย ฉันต้องจัดอยู่ในประเภท โทษที่ มหาจันไร เดรัจฉานสัตว์เลยใช่ไหมล่ะ
สอนดนตรีครับ
ก็ชอบครับ ครูสอนสนุกดีครับ น่าจะมาสอนอีกครับ
เออครูเขาเป็นคนขยันนะคะ ทะเยอทะยาน
แกอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว แต่คนเรานะมีโอกาสพลาดพลั้งจนได้ ล้มแล้วก็ลุกลำบาก
รู้สึกว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะ นึกไม่ถึงว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรขนาดเนี้ย
แค่จำนำของหลวงทำไมโทษมันร้ายแรงนักหนา
ฉันมันโง่เอง ไม่รู้ว่าศาลก็ตัดสินความโดยมองที่เจตนา ขโมยของหนึ่งชิ้น โทษสองปี ฉันมีตั๋วจำนำห้าสิบใบ เลยโดนศาลตัดสินร้อยปี ทั้งๆที่ฉันหาเงินมาใช้จนครบ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ผมว่าข้างนอกยังมีคนโง่แบบครูอยู่อีกเยอะ รวมทั้งผมด้วย ใครมันจะไปคิดว่าศาลตัดสินความกันแบบใช้เครื่องคิดเลขมาบวกลบคูณหารกันแบบเนี้ย ผมว่าชีวิตคนเรามันวัดค่าที่ตัวเลขไม่ได้
คงเพราะดวงฉันมันซวยมากกว่า แต่พอเข้ามาแล้ว ฉันก็เริ่มทำใจได้ คนอื่นที่ดวงซวยกับฉันก็ยังมี
ซวยกว่านี้ มากกว่าร้อยปีเนี่ยนะ
เปล่า พวกเขาที่เข้ามาใช้กรรม โดยไม่ได้ก่อ
หัวหน้าครับ มีนักโทษใหม่ชื่อหนุ่ม มีอาการเสื่องซึม มันไม่ยอมทำอะไรเลยครับ
โลกเดียวกับแกนั่นแหละ
หัวหน้าครับ ขอผมลองพูดกับมันดูได้ไหมครับ ความรู้สึกแรกมันก็เป็นเหมือนกันทุกคน อึดอัด เหมือนมีอะไรมาจุกที่คอ กลัวจนตัวสั่น ไม่ยอมรับสภาพตัวเอง ดิ้นรน ต่อสู้ ทำยังไงจะออกจากฝันร้ายให้ได้ สุดท้ายก็หมดอาลัยตายอยาก คิดถึงภาพตัวเองในคุกแล้วอยากตาย อยากให้มันจบๆไป ทุกคนที่โดนขังเดี่ยว ไข้กิน อ้วกแตก ประสาทหลอน หนักหน่อยแม่งกลายเป็นบ้า แล้วก็ถูกส่งไปแดนพยาบาลสักพัก สุดท้ายมันก็กลับอยู่ที่นี่เหมือนเดิม
ผมซวยเองอะ แค่ลองขายยาครั้งแรก ก็โดนจับละ จริงๆไม่ได้อยากทำ แค่ผมต้องการเงิน แค่ต้องการเงินไปขอสาวแต่งงาน
แล้วแฟนนายเขารู้เรื่องปะ
ตั้งสิบปี ใครจะรอตั้งสิบปี
ถ้านายรีบทำใจให้ได้นะเว้ย ทำตัวดีๆอย่างนายเหลือไม่กี่ปีหรอก อย่างฉันโดนสามปีอะตอนนี้เหลือแค่ครึ่งเดียวเอง ถ้าเขารักมันจริงอะไม่กี่ปี เขารอได้อยู่แล้ว ลุง ลุงกวาดอะไรอยู่อะ
ก็กวาดใบไม้นี่สิวะ เอ็งตาบอดนี่ไงมองไม่เห็นเลย
ใบไม้มันกองอยู่ตรงนู้น ผมว่าลุงหน้าตาบอดมากกว่าอีก
เออใช่ ข้าตาบอด
ขอโทษครับผมไม่ทราบ
เออ ไหว้พระ
ลุงชอบกวาดใบไม้เหรอ
ข้าชอบดอกไม้มันสวยดี
ลุงมองไม่เห็นแล้วลุงรู้ได้ไงว่ามันสวย
ข้าก็ดมมาสิวะถามได้
ดอกที่สวยมันอาจจะไม่หอมไอ้ดอกที่หอมมันอาจจะไม่สวยได้นะลุง
ข้าไม่เคยเห็นดอกไม้แล้วเขาจะไปสนใจมันทำไม ดอกไหนหอมข้าก็ว่ามันสวยทั้งนั้นแล้ววะ อย่าว่าแต่ดอกไม้ คนเราหน้าตาเป็นยังไง ข้าก็ยังไม่เคยเห็น
ลุงตาบอดตั้งแต่เกิดเหรอ
เออ
แล้วลุงติดคุกข้อหาอะไรอ่ะ
พูดไปเองก็ไม่เชื่อ
ผมรู้ลุงใครๆก็บอกว่ามันไม่ได้ทำทั้งนั้นแหละ
เองอยากรู้จริงๆเหรอวะ
ครับ
เขาว่าข้าเนี่ย พยายามแทงคนตายโดยเจตนา